ภรรยาเอสกันตพงศ์โพสต์ภาพจับมือสามีบอกเราจะสู้ไปด้วยกัน หลังจากที่พระเอกชื่อดังเอสกันตพงศ์บำรุงรักเกิดวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด่วนจากนั้นทางต้นสังกัดได้แจ้งว่าอาการตอบสนองต่อการรักษา ล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวของเอสเปิดใจกับนายเอนเตอร์เทนระบุว่าตอนที่เกิดเหตุไม่ได้อยู่ด้วยฟังคำบอกเล่าจากทีมงานและตามไปเจอที่โรงพยาบาลตอนนี้เอสรักษาตัวอยู่ในห้องผู้ป่วยวิกฤตแพทย์ทำการรักษาตามอาการที่เอสตอบสนอง ล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวของเอสเปิดใจกับนายเอนเตอร์เทนระบุว่าตอนที่เกิดเหตุไม่ได้อยู่ด้วยฟังคำบอกเล่าจาก ทีมงานและตามไปเจอที่โรงพยาบาลตอนนี้เอสรักษาตัวอยู่ในห้องผู้ป่วยวิกฤตแพทย์ทำการรักษาตามอาการที่เอส ตอบสนองโดยปกติเอสเป็นคนแข็งแรงแต่ช่วงนี้เจ้าตัวโหมงานหนักพักผ่อนน้อยเพราะตอนนี้เอสทำรายการของตัวเองและ ดูแลควบคุมการผลิตเองแทบทุกขั้นตอนต้องใช้สมองคิดงานเยอะมีความเครียดความกังวลในหลายๆด้าน เพราะค่อนข้างทุ่มเทให้กับรายการนี้คริสติน่าวิงเคลอร์ภรรยาสาวโพสต์ภาพจับมือสามีที่นอนบนเตียงขณะกำลัง เข้ารับการรักษาตัวพร้อมเขียนข้อความสามีเป็นภาษาอังกฤษซึ่งแปลได้ว่าเราจะสู้ไปด้วยกันเข้มแข็งนะลูกสาว และฉันต้องการคุณค่ะที่รักท่ามกลางเสียงให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก